ผมมีปัญหาเรื่องโอ้เป็น M shape เซ็ตผมเปิดหน้าผากไม่ได้ หน้าแบบเหมือนคนหัวล้านหัวเถิกอะคือกินเข้าไปลึกมาก ผมจะบอกเลยนะปลูกผมมาแล้วใช่ว่ามันก็จะแข็งแรงขึ้น
ขึ้น
หรือว่าจะดูแลมันได้ 100%นึกออกไหมแต่ผมแบบมีตัวช่วยที่ดี มันเป็นเหมือนวิตามินบำรุงผม มันเป็นเหมือนแบบเปปไทด์อะครับ ชื่อแบรนด์ว่า My Organic ครับผมนะฮะเป็นแบรนด์ที่จริง
อืม
ๆ ผมใช้มานานมาก ทุกคน 80% ในประเทศคือมีปัญหาเรื่องผมร่วงผมบางมากด้วยความที่ผมร่วงมาแล้ว
อือหือ
แล้วมีผมจะจัดเลยต้องซื้อตัวนี้ คือตัวนี้มันดีมากทุกคนแบบสารของมันอะเป็นเหมือนเปปไทด์โปรตีน มันจะซึมลึกได้กว่าเซรั่มทั่วไป มันจะซึมลึกเข้าไปบำรุงรากผมบำรุงเซลล์ผม ใครที่มีปัญหาเริ่มมีปัญหาเรื่องผมร่วงผมบางหรือไรผมไม่มีนะ ผมบอกเลยใช้ตัวนี้มันจะหนา แล้วมันไม่ได้ใช้แค่ไรผมนะตัวนี้มันคุ้มตรงที่มันใช้ทั้งคิ้วทั้งหนวดผมบอกตรงใช่ผมบอกตรงพี่แพรทำคลิปโกนหนวดพี่แกล้ง
อ่า คิ้วใช่ปะ ได้เขาอะไรอย่างงี้ได้ใช่ปะ อ่าอ่า ตัด
แล้วมีคนมาถามว่าพี่เบลหนวดขึ้นไวมาก คือบอกตรงก็ใช้ตัวนี้แหละ